พื่อสู้กับเผด็จการทหารมาอยู่พักใหญ่แล้วนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะครับมันมีรายงานข่าวแบบนี้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นภาพเนี่ยนะครับนี่คือภาพของโดรนนะครับที่กลุ่มซึ่งเราอาจจะเรียกว่าเป็นกองทัพประชาชนนะครับเพื่อปกป้องประชาธิปไตยในพม่าหรือว่าเรียกชื่อย่อคือ พี ดี เอฟ นะครับ Public Defense Force เนี่ยนะครับเขาทำโดรนนะครับขึ้นมาเพื่อสู้กับเผด็จการทหารพม่านะครับแล้วหากท่านผู้ชมดูโดรนที่เขาใช้เนี่ยนะครับก็ลำใหญ่นะครับเป็นโดรนลำใหญ่นะครับ แล้วก็ เขาเอา ระเบิดนะครับไปประกอบไว้กับโดรนนะครับอันนี้ตามรายงานข่าวในประเทศพม่าเนี่ยนะครับเขาก็เอาระเบิดเนี่ยไปไปไปประกอบกับโดรนนะครับแล้วก็ เอาโดรนเนี่ยนะครับลอยขึ้นไปนะครับ แบบนี้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปโจมตีนะครับฐานที่มั่นของทหาร นะครับ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นในพม่ามามามาแล้วไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายต่อหลายครั้งด้วยกันนะครับแต่ครั้งนี้เนี่ยในในรายงานข่าวของสื่อทางเลือกคือสื่อภาคประชาชนของพม่าเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าคราวนี้เนี่ยนะครับในการใช้โดรนโจมตีฐานที่มั่นของทหารในพม่าเนี่ยนะครับเขาสามารถจะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่รัฐไคชินอาคายินเนี่ยนะครับเขาสามารถจะทำให้ทหารของมิงออนไลน์เนี่ยเสียชีวิตประมาณสิบคนนะครับอันนี้เป็นการให้สัมภาษณ์โดย กลุ่มที่มีชื่อว่า Cloud Wings Drone Force ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวย่างกุ้ง Modern News นะครับ เหตุการณ์นี้นะครับก็ใช้โดรนนะครับใน คนกองหน่วยงานที่ทำนี่ก็คือกองทัพกะเหรี่ยงนะครับ เค เอ็น แอล เอ นะครับ ใช้นะครับแล้วก็สามารถจะ ทำให้ทหารพม่านะครับเกิดความสูญเสียได้นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นภาพกันนะครับนี่เป็นภาพในส่วนของการใช้โดรนของกองทัพประชาชนนะครับซึ่งเขาอ้างว่าเขาประสบความสำเร็จในการในการสู้กับทหารพม่าได้นะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับก็เป็นรายงานนะครับแล้วก็เป็นเรื่องซึ่งปรากฏในสื่อพม่าในสื่อทางเลือกด้วยนะครับเนี่ยเป็นสภาพโดรนแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเป็นโดรนขนาดใหญ่นะครับที่เริ่มมีการใช้ในการต่อสู้กับทหารพม่ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็คงไม่ใช่อาวุธที่จะ สู้ได้มากนักเมื่อเทียบกับสมมติกองทัพเขามีเครื่องบินรบเครื่องบินรบเนี่ยโดรนคงสู้ได้ไม่เยอะหรอกนะครับแต่ว่าสำหรับประชาชนที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยโดรนแบบนี้โดรนแบบประดิษฐ์กันเองเนี่ยมันก็อาจจะเป็นทางเลือกเดียวนะครับที่คนสามารถใช้ได้ในการปกป้องตัวเองหรือว่าชุมชนต่างๆของตัวเองไม่ให้มีการ ถูกปราบปรามมากขึ้นนะครับในข่าวก็มีการระบุเอาไว้อย่างที่เดี๋ยวผมจะอ่านให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าเขาสรุปข่าวนี้กันว่าอย่างไรในสื่อ ทางเลือกของของเมียนมาของพม่าหรือว่า อะไรก็ตามแต่ตามที่ท่านอยากจะเรียกเนี่ยครับตามอัธยาศัยเลยแล้วกันนะครับว่าอยากเรียกว่าเมียนมาก็ได้อยากจะเรียกว่าพม่าก็ได้นะครับไม่ได้เป็นปัญหาอะไรสำหรับผมเนี่ยนะครับ ในสำนักข่าวคิดทิศนิวเนี่ยเขาก็บอกว่าเหตุการณ์นี้นะครับไม่ใช่เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกนะครับแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ได้มีการใช้โดรนในการต่อต้านกับกองทัพมา หลายครั้งแล้วนะครับซึ่งกรณีล่าสุดเนี่ยนะครับก็ ยืนยันนะครับว่ามีทหารเสียชีวิตประมาณสิบคนนะครับแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าเรื่องแบบนี้ในในสื่อของประเทศพม่าเองก็จะไม่มีการเผยแพร่นะครับแล้วก็เป็นเรื่องซึ่งทางการพม่าก็จะไม่ยับไม่รับรองนะครับแต่ว่าในแง่สื่อผมไม่อยากให้การพูดถึงปัญหาพม่ามันถูกลืมนะครับก็เลยขออนุญาตพูดขึ้นมาให้ท่านผู้ชมได้ได้ได้รับรู้นะครับแล้วก็ได้รับฟังกันนะครับว่า สถานการณ์ในประเทศพม่าเนี่ยก็ยังเป็นสถานการณ์ที่ไม่ดีนะครับแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่ประชาชนเองเนี่ยเขาก็พยายามทุกทางในการต่อสู้กับทหารนะครับซึ่งประชาชนเนี่ยก็ไม่ได้มีอาวุธอะไรนอกจากโดรนที่เป็นเหมือนกับอาวุธประดิษฐ์นะครับที่จะใช้ในการต่อสู้นะครับขณะที่ทหารเองก็มีเครื่องมือเครื่องไม้ต่างๆที่ที่พร้อมมากกว่าเยอะนะครับแต่ว่าประชาชนก็ทุกที่ก็เหมือนกันหมดนะครับมีอะไรใช้ได้ก็ต้องใช้ในการต่อสู้กันนะครับในรายงานข่าวซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่เป็นชาวพม่าก็คงอ่านข้อความตรงนี้ออกเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าเป็นเนื้อข่าวนะครับที่รายงานข่าวว่ามันมีการใช้โดรนนะครับแล้วการใช้โดรนเนี่ยก็ ในแหล่งข่าวของพม่าเนี่ยนะครับก็บอกว่าประสบความสำเร็จจริงๆในการปราบปรามทหารนะครับนี่คือข่าวในภาษาพม่าดังนั้นอยากจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าอย่างเมื่อก่อนที่ผมอยู่ช่องเดิมเนี่ยหลายคนไม่รู้ว่าเวลาผมทำเรื่องพม่าหรือเรื่องยูเครนเนี่ย ผมใช้ข่าวจากภาษาพม่า ผมใช้ข่าวจากภาษายูเครนนะครับแล้วก็มีพวก ประชาชนในพม่าเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เขาอยู่ใน ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยคอยส่งข้อมูลข่าวสารต่างๆมาเมื่อก่อนเวลาผมทำเรื่องพม่าหรือเรื่องยูเครนเนี่ยมันเหนื่อยมากบางคนไม่รู้ก็บอกโอ้ยศิโรตม์ไปลอกข่าว บี บี ซี ซี เอ็น เอ็น ไม่ใช่ครับผมผมไม่ได้บอกว่าคนลอก บี บี ซี หรือ ซี เอ็น เอ็น กระจอกนะครับแต่ว่าผมวางมาตรฐานตัวเองไว้สูงกว่านั้นนะครับผมอาจจะไม่ใช่คนที่มีตังค์เยอะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าในแง่การทำหน้าที่เนี่ยถ้าผมสามารถเข้าถึงข่าวจากภาษาต้นฉบับได้เนี่ยผมก็จะหาทางทำของผมนะครับอย่างวันนี้ข่าวในพม่าเขาก็รายงานในสื่อทางเลือกของพม่าสื่อภาคประชาชนว่าเขาก็รายงานเหตุการณ์แบบนี้ครับ บี บี ซี ไม่มีข่าวนี้หรอกครับ ซี เอ็น เอ็น ก็ไม่มีหรอกครับเพราะฉะนั้นบางคนไม่รู้เรื่องไปโจมตีผมว่ามันลอกข่าว บี บี ซี มันลอกข่าว ซี เอ็น เอ็น บางทีผมก็โมโหว่าเอ๊ะคุณโง่หรือเปล่าคุณไม่รู้หรือเปล่าว่าการทำงานสื่อมันมีแหล่งข่าวมากกว่า บี บี ซี หรือ ซี เอ็น เอ็น เยอะเลยนะนั้นก็นี่แหละครับเป็นเรื่องซึ่งอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะครับว่าวันนี้สถานการณ์ในพม่าเนี่ยมันก็ยังคงดุเดือดเลือดพล่านนะครับแล้วเป็นการดุเดือดที่ประชาชนเนี่ยเขาก็สู้กับเผด็จการทหารอยู่นะไม่ไม่ใช่ของไม่สู้ นะครับหวานใจจับจอให้อาจารย์อยู่ส่วนแอดมินนั้นตัวแชท คุณเคน คุณเคนแซวเยอะอย่าลืมสนับสนุนนะครับคุณเคนไปสนับสนุนจอมขวัญเยอะแล้วไม่สนับสนุนผมนี่ผมน้อยใจนะครับขอบคุณนะครับคุณคุณแป้งเด็กแคร์นะครับ อืม ไป ยู เอ็น ทำไมไม่พูดถึงเพื่อนบ้านไร้ราคานะครับ คุณจิตรกุลบอกว่าไทยไทยยังบ้าเดินดำน้ำอยู่เลยอ่ะขอบคุณมากนะครับความเห็นนะครับ อ่าตอนนี้ยังโหวตผลโพลกันอยู่นะครับโพลวันนี้ถามว่าพรรคก้าวไกลจะได้สสมากขึ้นในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือไม่นะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเวลาผมเล่าเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกท่านผู้ชมว่าผมก็จะให้ balance ของข้อมูลข่าวสารเกิดขึ้นนะครับเช่นถ้าในเมืองไทยผมพูดเรื่องเพื่อไทยผมก็จะพูดเรื่องก้าวไกลนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อผมเล่าเรื่องของเหตุการณ์ที่กองทัพประชาชนเนี่ยนะครับมีการใช้โดรนตอบโต้ทหารพม่าเนี่ยนะครับผมก็คงจะต้องเล่าเรื่องที่ทหารพม่าเนี่ยนะครับมีการใช้อาวุธหนักตอบโต้กับประชาชนด้วยเหมือนกันไม่อย่างนั้นกลายเป็นเหมือนกับว่าเอ๊ะประชาชนพม่านี่เป็นเทวดาหรือไงไม่มีอาวุธอะไรแต่ทำไมปราบทหารพม่าได้ทุกวันนะครับดังนั้น อีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้เหมือนกันนะครับก็คือเรื่องที่ทหารพม่าเนี่ยนะครับ ใช้ความรุนแรงกับประชาชนนะครับผมได้ภาพข่าว ชุดนี้มาจาก เพื่อนๆนักข่าวพม่าแล้วก็ประชาชนพม่านะครับที่ส่งข้อมูลมาให้คือต้องขอบคุณนะครับว่าผมไม่ได้พูดเรื่องพม่านานแต่ว่าคนพม่านะครับหลายคนที่ติดตามรายการของผมในอดีตเนี่ยยังก็ส่งข้อมูลข่าวสารมาจนผมรู้สึกว่าผมต้องกลับมาพูดเรื่องพม่าเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยคนที่เขาส่งภาพส่งข่าวมาให้ผมเนี่ยเขาคาดหวังให้ผมเป็นคนถ่ายทอดเรื่องนี้แล้วผมไม่ทำนะครับผมจะรับผิดชอบยังไงภาพนี้เป็นภาพที่จริงๆเนี่ยไม่ใช่ภาพเต็มทั้งหมดนะครับ ผมต้องบอกท่านผู้ชมว่าผมไม่ได้เอาภาพเต็มทั้งหมดมาให้ เพราะเหตุผลคือภาพเต็มๆเนี่ยเป็นภาพที่ เป็นการสังหารหมู่ประชาชน นะครับภาพที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นเพียงบางส่วน นะครับของภาพการสังหารหมู่ประชาชน นะครับที่เกิดขึ้นในประเทศพม่าล่าสุดนะครับเกิดที่แคว้นสกายนะครับสกายเนี่ยเป็นพื้นที่ซึ่งทหารพม่าปราบปรามกับประชาชนเยอะแล้วก็เป็นพื้นที่ซึ่งกองทัพประชาชนเนี่ยมีความเข้มแข็ง นะครับถ้าใครตามสมัยที่ผมทำเรื่องพม่าทุกวันคงจำได้ว่าผมพูดเรื่องกองทัพประชาชนสกายบ่อยมาก นะครับผมเอาภาพเฉพาะบางส่วนมานะครับเพราะเหตุผลอย่างหนึ่งคือบางที YouTube มองว่าเป็นภาพรุนแรงทั้งที่จริงๆมันเป็นภาพข่าว นะครับภาพเต็มๆเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเอามาเผยแพร่แล้วจะถูกบล็อกหรือเปล่า นะครับผมไม่แน่ใจว่าจะถูกบล็อกหรือเปล่านะครับแต่ภาพนี้ท่านผู้ชมเห็นว่าเป็นภาพ ชาวบ้าน นะครับในมุมขวาเป็นผู้หญิงคนหนึ่งฟุบอยู่ที่พื้น ใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น มือขวาเธอจับเท้า ของผู้ชายคนหนึ่ง แล้วใบหน้าของเธอก็ซบอยู่ที่พื้น แล้วใกล้ๆเท้านะครับ นะครับแล้วก็มีเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งถ้าท่านผู้ชมเห็นในมุมขวาของรูปเนี่ยนะฮะถ้าท่านผู้ชมเห็นเด็กในมุมขวาของรูปก็จะเห็นมีเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งเนี่ยนั่งยองๆอยู่กับพื้นเนี่ยนะฮะเนี่ยนะฮะเห็นเด็กไหมฮะเนี่ยเนี่ยฮะเด็กคนนี้เห็นไหมฮะเด็กเล็กตัวเล็กนั่งยองๆอยู่กับพื้นนะครับ เนี่ยนะฮะแล้วก็ในมุมซ้ายสุดของภาพก็จะมีผู้หญิงใส่หมวกคนหนึ่ง เหม่อมองไปข้างหน้า แล้วก็จะมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนี่ยนะครับ อยู่ข้างหลังผู้หญิงคนนั้นซึ่งก็ร้องไห้ด้วยเหมือนกัน นะครับเพราะในภาพนี้เราจะเห็นเด็กเล็กๆคนหนึ่งร้องไห้ ผู้หญิงคนหนึ่งฟุบอยู่กับพื้นแล้วผู้หญิงตรงกลางภาพเนี่ยเสื้อฟ้าก็ร้องไห้อยู่แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งพยายามจับมือเธอเหมือนกับใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับแล้วก็มีผู้หญิงใส่หมวกคนหนึ่งเหม่อมองอะไรบางอย่างอยู่ด้วยสายตาเหม่อลอยแล้วก็มีผู้หญิงที่มีมวยผมเนี่ยนะครับกอดผู้หญิงคนที่ใส่หมวกเอาไว้ แล้วที่มุมขวาล่างนะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยนะครับเนี่ย คือขาของคน คือขาของคน ผมผมเชื่อว่าผมเล่ามาถึงตรงนี้ทุกท่านคงจะจินตนาการได้นะครับว่าภาพภาพนี้คือภาพอะไร ภาพนี้คือภาพการสังหารหมู่ประชาชนที่พม่า ที่แคว้นสกาย นะครับ ภาพเต็มๆเนี่ยนะครับ เห็นภาพคน สภาพ น่าจะประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า คน น่าจะประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า คน และเป็นพลเรือน เป็นพลเรือน ขอบคุณคุณเคนนะครับที่สนับสนุนมานะครับคุณมากนะครับและเป็นพลเรือน นะครับเพราะฉะนั้นภาพเต็มๆเนี่ยสิ่งที่ท่านผู้ชมไม่เห็นในภาพเพราะผมตั้งใจจะไม่ให้เห็นนะครับ นั่นคือสิ่งที่ผู้หญิงที่ใส่หมวกเหม่อมอง ถ้าท่านผู้ชมเห็นภาพเต็มๆสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของผู้หญิงที่ใส่หมวก นะครับแล้วบนหมวกมีเหมือนกับเป็นผู้สีส้มเนี่ย คือภาพของคนนอนอยู่กับพื้น จำนวนยี่สิบกว่าคน แล้วสื่อ ภาคประชาชนพม่าบอกว่านี่คือมันคือมาสแคร์หรือการสังหารหมู่ ที่เกิดขึ้นที่รัฐสกายแคว้นสกาย นะครับยี่สิบห้าคน นะครับ เพราะฉะนั้นผมขอขอบคุณนะครับ คนพม่าคนเมียนมา คนกะเหรี่ยง คนมอญ คนชาติพันธุ์ต่างๆคนคะชินนะครับหลายคนที่ส่งข้อมูลข่าวสารพวกนี้มาให้ผมอย่างต่อเนื่อง นะครับ บางคนอยู่ตามชายแดนไทยบางคนอยู่ในเมืองที่ไม่ไกลจากประเทศไทยนะครับ แล้วก็พยายามบอกผมว่าผมต้องกลับมาพูดเรื่องนี้ผมขอบคุณนะครับวันนี้ผมกลับมาพูดเรื่องนี้อย่างที่เคยสัญญาไว้แล้วนะครับในอดีตผมเคยพูดเรื่องนี้เยอะแต่ว่าหลายท่านอาจจะทราบว่าที่ที่ผมเคยทำมีช่วงหนึ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงทีมงาน แล้วผมก็รู้ว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงทีมงานเนี่ยผมพูดเรื่องพม่าอย่างเดิมต่อไปไม่ได้แล้ว นะครับด้วยเหตุผลต่างๆนานามันไม่สามารถพูดได้ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมมาทำเองผมก็พยายามที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้วในการทำหน้าที่ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คนทำสื่อควรจะทำ นะครับนั่นก็คือข้างบ้านเรามีคนตาย รัฐบาลไทยยุคพลเอกประยุทธ์ไม่ทำอะไรคุณเศรษฐาไป ยู เอ็น ก็ไม่พูดอะไร นะครับสื่อในประเทศส่วนใหญ่ก็ไม่พูดอะไรดังนั้น ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่เป็นเจ้าของช่องใหญ่โตแต่ว่าผมก็ทำเต็มที่ศักยภาพผมจะมีนะครับส่วนคนที่เขาใหญ่กว่าผมเขาไม่ทำอันนั้นก็เรื่องของเขานะครับช่างหัวเขาแต่ผมต้องการจะทำนะครับเพราะฉะนั้น นี่แหละครับ อืม ขอบคุณคุณไก่นะครับสำหรับการสนับสนุนมานะครับ ผมไม่อยากจะให้มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าผมเอาแค่ภาพภาพเดียวมาหลอกนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมดูภาพในมุมอื่นอีก นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า ผมไม่ได้เห็นภาพให้ท่านผู้ชมเห็นภาพทั้งหมดนะครับเพราะว่าไม่อยากให้เห็นภาพของความรุนแรงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่เห็นภาพแบบเต็มๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องต้องขอโทษทุกคนด้วยที่อาจจะแบบบางคนอาจจะอยากเห็นภาพเต็มๆไม่อย่างนั้นแบบเฮ้ยคุณมั่วหรือเปล่าต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับผมเห็นภาพเต็มๆไม่ได้ แต่นี่คือภาพอีกมุมหนึ่ง นะครับนี่คือภาพอีกมุมหนึ่งของเหตุการณ์เดียวกัน นะครับเราจะเห็นว่าผู้หญิงที่อยู่ในหมวกสีส้มที่เราเห็นในตอนแรกเนี่ยนะครับที่เม่อมองไปข้างหน้าเนี่ยในภาพนี้เราจะเห็นผู้หญิงคนนั้นซึ่งตอนนี้ไม่ได้ใส่หมวกแล้ว และผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ฟุบอยู่กับพื้นในมุมนี้เราก็เห็นว่าเธอฟุบอยู่กับพื้น ซึ่ง หน้าของเธอฟุบอยู่ที่ร่างกายของคน นะครับและนั่นคือคนที่เป็นเหยื่อของการสังหารหมู่ที่รัฐสกาย นะครับนี่คือเหตุการณ์เดียวกันกับภาพเมื่อกี้แต่ในอีกมุมหนึ่ง แล้วก็จะเห็นนะครับว่าผู้หญิงคนที่เหม่อมองนะครับคงเป็นคนที่ หนึ่งในยี่สิบห้าคนที่ที่เสียชีวิตคงเป็นอาจจะเป็นพ่อเธออาจจะเป็นแม่เธออาจจะเป็นลูกเธอหรืออาจจะเป็นพี่น้องเธอหรืออาจจะเป็นคนรักของเธอเนี่ยเราไม่ทราบ แต่นี่มันคือใบหน้าของคนที่ เห็นว่า <clears throat> คนที่ตัวเองรักนี่เสียชีวิตไป นะครับแล้วอีกคนหนึ่งก็ฟุบลงไปกับพื้น ซึ่งผมว่าเป็นเรื่องปกตินะครับของคนเราที่ ถ้าหากนะครับเราเห็นคนที่เรารัก จากไปนะครับแล้วก็ เสียชีวิตนะครับ เราไม่รู้จะทำยังไง นี่คือสิ่งเดียวที่เราทำได้นะครับก็คือ เสียใจนะครับแล้วก็เศร้าสลดกับสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเมียนมาในวันนี้นะครับและนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงวิจารณ์อย่างต่อเนื่องว่ารัฐบาลไทยควรจะต้องมีท่าทีชัดเจนในประเทศในสถานการณ์ประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่าได้แล้วในยุคพลเอกประยุทธ์เนี่ยพรรคเพื่อไทยเคยวิจารณ์เยอะนะครับว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ทำอะไรเรื่องพม่า เรื่องเมียนมาเลยวันนี้เพื่อไทยเป็นรัฐบาล ผมก็อยากจะรู้เพื่อไทยจะทำอะไรบ้างเหมือนกัน ผมไม่อยากให้คนเขาวิจารณ์นะครับว่าเพื่อไทยเนี่ยวิจารณ์พลเอกประยุทธ์ทุกเรื่อง แต่ถึงว่าพอตัวเองเป็นรัฐบาลทำเหมือนพลเอกประยุทธ์ทุกเรื่อง เรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยท่านเริ่มถูกวิจารณ์แล้วนะครับ เรื่องของกรรมาธิการนะครับที่พรรคเพื่อไทยกินรวบนะครับกรรมาธิการปปช ไม่ยอมให้ฝ่ายค้านได้ขอคุมเองแย่กว่ายุคพลเอกประยุทธ์ด้วยซ้ำเนี่ยท่านถูกวิจารณ์แล้ว ท่านวิจารณ์พม่าเออวิจารณ์พลเอกประยุทธ์เยอะว่าไม่ทำอะไรเรื่องพม่าวันนี้ท่านเป็นรัฐบาลแล้วนะครับ คุณปานปรีรัฐมนตรีต่างประเทศมีโควต้าเพื่อไทยนะครับ ผมอยากรู้ว่าวันนี้เพื่อไทยจะทำอะไรเรื่องพม่า แตกต่างกับพลเอกประยุทธ์ไหม หรือว่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เคยวิจารณ์พลเอกประยุทธ์อย่างไรตัวเองก็ทำเหมือนพลเอกประยุทธ์แบบนั้น ผมอยากรู้ เพราะคุณเศรษฐาไป ยู เอ็น ก็ไม่ได้พูดเรื่องพม่าไม่ได้พูดเรื่องเมียนมานะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศไทยไป ยู เอ็น ก็ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องปัญหาเมียนมาไม่มีนะครับไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ในเมียนมาเนี่ยก็ยัง รุนแรงนะครับแล้วก็ยังคงดุเดือดต่อไปแล้วก็หวังว่ารัฐบาลไทยนะครับจะมีการ มีมาตรการนะครับเพื่อที่จะช่วยหยุดความรุนแรง ในสถานการณ์ในประเทศเมียนมาให้ได้นะครับในรายงานข่าวก็ระบุไว้นะครับว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ เป็นกลุ่มที่กองทัพพม่าอ้างว่าเป็นกองทัพประชาชนยี่สิบสองคน จริงเท็จหรือเปล่าเราไม่รู้แล้วก็บอกว่าเป็นพลเรือนสาม นะครับ เหตุการณ์นี้อยู่ที่เกิดขึ้นที่แคว้นสกายหมู่บ้านชื่อว่ามินหมู่ ชะตอนะครับมินหมู่ตอผมอาจจะอ่านผิดนะครับเพราะคนเสียชีวิตเนี่ยยี่สิบห้า นะครับยี่สิบห้า ทหารพม่าอ้างว่าเป็นกองทัพประชาชนยี่สิบสองและเป็นประชาชนแบบไม่มีอะไรเลยเนี่ยสาม นะครับ เนี่ยแหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศพม่านะครับในเวลาในประเทศเมียนมาในเวลานี้นะครับ อ่านี่แหละครับคือสถานการณ์ล่าสุดใน ในประเทศพม่านะครับขณะเดียวกันนะครับก็ ไหนๆพูดเรื่องพม่าแล้วพูดให้ครบเลยแล้วกันว่า วันเดียวกันนี้นะครับก็มีเหตุการณ์ที่ ทางกลุ่มที่บอกว่าตัวเองเป็นกองทัพประชาชนเนี่ยก็มีการตอบโต้ทหารพม่าด้วยนะครับแล้วก็มีการเผยแพร่คลิปซึ่งบังเอิญว่าผมเนี่ยยังไม่มีความสามารถในการเอาคลิปขึ้นนะครับค่อยๆหัดทำไปนะครับแต่ว่า บางส่วนจากคลิปเนี่ยเป็นเหตุการณ์ซึ่ง กลุ่มกองทัพประชาชนที่ เมียนมาในเขตรัฐมอญมอญเนี่ยเป็นจุดหนึ่งที่มีกองทัพประชาชนที่แข็งแกร่งแล้วก็ปะทะกับทหารพม่าเยอะนะครับแตกต่างกับในอดีตที่คนชอบคิดว่ามอญเนี่ยไม่สู้ทหารพม่านะครับในเขตรัฐมอญเนี่ยนะครับมีการวางระเบิดรถทหารที่กำลังวิ่งอยู่นะครับ จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่บนทางด่วนสายย่างกุ้งกับมะละแมงนะครับเกิดเหตุเวลาวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนเวลาสี่โมงเย็นนะครับก็มีการวางระเบิดนะครับซึ่งก็ ในข่าวนะครับแล้วในคลิปที่เผยแพร่เนี่ยนะครับก็ ซึ่งซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยอ้างว่าเป็นกลุ่ม เค เอ็น ยู คือกองทัพกะเหรี่ยงเนี่ยนะครับกองพันที่สองและกองพันที่สามเนี่ยนะครับบอกว่าสามารถทำลายรถถังพม่าไปได้หนึ่งคันนะครับแล้วก็กองทัพประชาชนที่โจมตีทหารพม่าก็ไม่มีใครบาดเจ็บ นะครับไม่มีอะไรบาดเจ็บแต่ว่าโจมตีทหารพม่านะครับสูญเสียหนึ่งคันนะครับรถระเบิดแต่ว่าความสูญเสียในแง่กำลังคนของฝั่งพม่าเนี่ยไม่ได้มีดังนั้นก็อาจจะสรุปได้ว่าไม่มีการสูญเสียในแง่กำลังคนของทหารพม่านะครับแต่ว่า รถนะครับก็ได้รับความเสียหายดังนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่ยังมีความรุนแรงกันอยู่นะครับแล้วก็ความรุนแรงเนี่ยก็ยกระดับเรื่อยๆนะครับซึ่งแปลว่าประเทศไทยในฐานะเพื่อนบ้านเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้มากขึ้นนะครับเพราะว่ามันก็จะมีการยิงกันมีการปะทะกันแล้วก็ คนก็จะหนีจากพม่ามาฝั่งไทยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณดิษยะบอกว่าชมจากมิวนิกขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ คุณ <coughs> ฟรีเฟอร์มาบอกว่าทำไมนานาชาติปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นทำไมไม่จัดการนะครับ คุณเคนบอกว่าเสียงรถเข้าอันนี้เป็นเสียงหวอครับเป็นเสียงหวอ นะครับ มีความเห็นที่หลากหลายนะครับ ก้าวหน้าหน้าตัวเองเริ่มโดนภาพบังแล้วนะฮะ คิดถึงคนเสื้อแดงที่ถูกฆ่ามากกว่านี้อีกค่ะ นะครับคุณ บี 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 จอยเนื้อวากิวโอ้ขอบคุณมากเลยครับคุณ บี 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 นะครับผมไม่ทันเห็นนะครับขอบคุณมากเลยครับโอ้ขอบคุณมากเลยครับ เออขอบคุณมากเลยฮะดีใจนะครับขอบคุณมากครับคุณ บี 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 นะครับขอบคุณมากครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับก็กลับมาพูดเรื่องพม่าแล้วอย่างที่เคยบอกท่านผู้ชมเอาไว้นะครับแล้วก็ หวังว่าอีกหน่อยคนพม่าก็จะกลับมาดูมากขึ้นนะครับแล้วอยากจะให้เห็นว่าเรื่องพม่าเนี่ยนะครับไม่ว่าในไทยคนอื่นจะเลิกพูด ผมไม่เลิก ในที่ที่ผมเคยอยู่เนี่ยไม่มีใครเขาพูดแล้วเพราะแต่เดิมก็ไม่ได้มีใครพูดแล้วนอกจากผมแต่ผมไม่เลิกครับ ส่วนอีกหน่อยก็จะไปพูดเรื่องอื่นไปพูดเรื่องแฟชั่นแฟชั่นอะไรไปพูดเรื่องการแต่งตรงแต่งตัวไปพูดเรื่องขนมของกินไลฟ์สไตล์อะไรก็ปล่อยเขาไป นะครับเขาไม่สนใจเรื่องพม่าอย่างผมแล้วก็ช่างหัวเขานะครับ ได้ข่าวว่าในอนาคตจะจะไม่ค่อยพูดเรื่องการเมืองกันมากขึ้นแล้วด้วยจะมีการพูดเรื่องขนมพูดเรื่องไลฟ์สไตล์เรื่องการแต่งตัวกันด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับปล่อยเขาไปแต่ว่าผมต้องการจะพูดให้มากขึ้นนะครับเรื่องของพม่านะครับคุณเคนถามเรื่องทหารพม่าที่เข้ามาในไทยถืออาวุธด้วยเดี๋ยวเรื่องนี้ละเอียดต้องพูดพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าวันนี้เอาตรงนี้ก่อนว่า เรื่องความรุนแรงในพม่าเนี่ยมันมันดุเดือดมากแล้วก็อยากจะเรียกร้องรัฐบาลเพื่อไทยว่าเคยโจมตีพลเอกประยุทธ์ว่าไม่มีท่าทีเรื่องพม่าอย่างไรวันนี้ตัวเองเป็นรัฐบาลแล้วอย่าเฉย ว่าอะไรรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไว้เนี่ยขอให้ทำแตกต่างกับเขาให้ได้ด้วยนะครับอย่าให้เป็นเหมือนกับแบบว่าว่าประยุทธ์ว่าประยุทธ์แต่ถึงเวลาแล้วทำอะไรไม่ต่างกับพลเอกประยุทธ์นะครับมันมีหลายเรื่องมากเกินไปมันไม่ดีนะครับ อขออนุญาตกินน้ำนิดนึงแล้วกันนะครับคอแห้ง ขออนุญาตกินน้ำนิดนึงก่อนนะครับ อยากรู้เกือบเกือบอ่านคอมเมนต์คุณเฮียตือแล้ว คือคุณเฮียตือเนี่ยชอบคอมเมนต์ด่าคนอื่นนะแล้วคือเวลาอ่านเนี่ยบางทีผมก็จังหวะแบบชอบมองเห็นแต่คอมเมนต์นี้ทุกทีเลยเนี่ยมันเกือบกลายเป็นเครื่องมือคุณเฮียตือด่าคนอื่นแล้วเนี่ยเกือบพลาดแล้วเนี่ย ยิ่งโดนกลั่นแกล้งคนก็ยิ่งชอบและรักก้าวไกลมากขึ้น นะครับอาจารย์คนจริงใครก็รักและศรัทธาห้าห้าคุณนางไม้ ถ้าไลฟ์ตอนเช้าอาจจะได้ยินเสียงรถกับข้าวแต่บ้านผมไม่มีรถกับข้าวครับคุณนานาไม่มีครับ ไม่มีทำไม ยู เอ็น ไม่เข้ามาจัดการก็ ยู เอ็น จัดการไม่ได้หรอกครับเพราะว่าถ้า ยู เอ็น จัดการเนี่ยนะครับสมมุติเต็มที่เลยคือ ยู เอ็น จัดการด้วยการแบบส่งกองกำลังเข้ามาเนี่ยมันไม่สามารถเกิดขึ้นเพราะประเทศพม่าเนี่ยติดกับสามประเทศ ประเทศที่หนึ่งคืออินเดียประเทศที่สองคือจีนและประเทศที่สามคือไทย สามประเทศที่ติดกับพม่าเนี่ยเป็นสามประเทศซึ่งขอโทษนะครับหุบปากเงียบเรื่องพม่าหมดเลย เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าทำไม ยู เอ็น ไม่เข้ามาช่วยอะไรในเรื่องพม่า ถึงอยากจะมาช่วยเนี่ยก็มาไม่ได้ครับจะเข้าพม่าทางไหน เข้าทางไทยเนี่ย รัฐบาลชุดที่แล้วยังแอบส่งข้าวให้ทหารพม่าอยู่เลยครับ รัฐบาลที่แล้วยังแอบเชิญมิงออนไลน์เข้ามาประชุมอาเซียนในไทยเลยครับเพราะฉะนั้นเข้าทางไทยเนี่ยเข้าไม่ได้ จีนโอ้โหจีนเนี่ยเชียร์มิงออนไลน์เต็มที่ไม่ได้อีก อินเดียก็ไม่ยุ่งนะครับอินเดียก็ไม่ยุ่งเพราะฉะนั้น ยู เอ็น เนี่ยทำอะไรในในในเรื่องพม่ายากมากเพราะว่าสามประเทศที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพม่าเนี่ยนะครับที่ชายแดนติดพม่าโดยตรงเนี่ย เชียร์มิงออนไลน์หมดเลยและไม่เข้าข้างประชาชนพม่าหมดเลย เพราะยากมากในกรณีนี้เนี่ยนะครับยากมากนะครับ นายกควรพูดถึงพม่าไหมใน ยู เอ็น ผมคิดว่าควรพูด นะครับแล้วเมื่อท่านผู้ชมถามเรื่อง